ต่อเต่าสี่เก้าตอนนี้มีเท่าไหร่ลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย สามศูนย์หนึ่ง
จริงเหรอลูกใหม่เหลือลือเหลือหนึ่ง
S S
สามศูนย์หนึ่ง
ราคาเท่าไหร่นะ
ทำไมป้ายเป็นเฮดอ่ะ
สี่พันห้าร้อย
H เหรอ พี่พลอยบอกเอา S S ใช่ไหมคะ เอาที่เป็นแขนสั้นน่ะ
เอาที่เป็น
เอาที่เป็นแขนสั้น
สาม S S
อันนี้ก่อนก็ได้มั้ง มาแล้ว หรือไง
ได้อะเปลี่ยนเป็นสามศูนย์หนึ่ง H ก่อนแม่เพื่อความ
อ่า
ผักเปียอย่างเยอะเลย
รวดเร็ว สามศูนย์หนึ่ง H ราคาเท่าไหร่นะ
อ่าราคาสองพันเก้าราคาดีมากค่ะพี่
สองพันเก้า
ไหมพรมเส้นใหญ่เลยตัวนี้
ราคาดีมาก ใช่งานเกาหล
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนมีพี่เขา
ี
CF มาอยู่นะ ลูกใหม่ เออ ลูกรีวิวรหัสอะไรอ่ะ
ลูกรีวิว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกใหม่ต่อเต่าอะไรนะ
ลูกค้าดูไซส์ดูไซส์
ใช่
ต่อสี่หกค่ะ
ต่อเต่าสี่หกนะคะ
ลูกใหม่ต่อเต่าสี่หกนะคะพี่
ใช
ลูกให่ม่ต่อเต่าสี่หกแล้วดูดิถักเปียคือดีมากแล้วเส้นใหญ่เวอร์
นี่ ไหมพรมเส้นใหญ่ ลูกค้าสวยจัด
สวยจริง สวยจริงค่ะบอส
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ราคาสองพันเก้า
โอ้โหสองพันเก้าลูกค้า
Yes sir
สวยเวอร์
เกาหลีนะคะ เกาหลีแท้นะ
อุ๊ย ดูดิ
เกาหลีแท้ๆไม่นวด
แร
ดูดิ
ง
อันเนี้ย
แล้วดู
F ได้สิบคือสิบเอาไปเลย
ใช
นี่ลูกค้าเส้นใหญ่
่
ๆ แบบนี้
อุ๊ยดู
สวยมากเลยอ่ะโคตรสวยอ่ะ
โอ้ โห
ซาร่า
ซาร่าด้วย
ค่ะ
สองพันเก้าอ่ะแม่
ใช่ โคตรสวย อันเนี้ย
ได้งานเกาหลีเลย
จะเป็นงานไหมพรมหนานะพี่นะ
โอ้
งานไหมพรมหนา 301H มันจะมีออกทั้งทรงสเวตเตอร์ อาจจะมีติดผ่าหน้าด้วย
แล้วก็มีได้ลุ้นเปียเส้นใหญ่
อาจจะติดฮูด
ใช่ใช่ สวยมา
ไหมพรมฮูดค่ะ
ก
ลูกค้าถามว่าลูกรีวิวมีโปรไหมคะ
ลูกค้า
ลูก
ลูก
อันนี้
รีวิววันนี้ให้ส่ง
รีวิวส่ง
ส่งฟรีค่ะพี่
ฟรีค่ะ ลูกรีวิว test test กันแม่
แม่จริงๆอ่ะ ของเพิ่งลงใหม่เลยนะ
สวยอะ่ะ
เป็นของหัวตู้เลยได้ส่งฟรีด้วยนะ
ใช่ คุ้มมากลูกค้าดู แม่ อุ้ยซาร่าบอส
ซาร่าค่ะ
พี่สาว มาเอานะ
ไอ้น่ารักจัง
แม่อันเนี้ยเปิด test ล็อตใหม่ให้ชม ใครอยากจะตัดล็อตตัดสต็อกเก็บไว้ตัดได้
ตู้ล่าสุด
ตัดได้เลย
เลยใช
เลย ตู้ล่าสุด่เลย ลูกค้าได้จ่ายของพันเก้าลูกค้าได้งานเกาหลีเลย
ตูล่า
และได้ลุ้นแบรนด์แท้ด้วย
ถูกต้อง อุ้ยมีแบบว่าแบบแฟชั่นแบบนี้ด้วยนะ
นี่ ตัวเต่าแล้วดูไซส์ดิลูกค้า ไซส์โคตรดีขาวจั๊วสะอาดมาก
ใช่
ข่าวจัวหน้าเสีย
ไหมพรมเกาหลีจุดเด่นเลยนะ สะอาดฝุ่นน้อย
ใช่ ใช่
ฝุ่นน้อยผ้าช้ำน้อยแล้วงานใหม่ลูกค้า
อันไหนศูนย์สามสี่
ถ้าลูกค้าอยากรับลูกใหม่ต่อเต่า 46 ได้เลยค่ะพี่ แต่ถ้าลูกค้าอยากรับลูกนี้รอรหัส CF นะคะ
ลูกนี้ยังไม่ได้ปล่อยรหัส ปล่อย
เดี๋ยวให้บอสให้บอส
เดี๋ยวปล่อยรหัสนะลูกค้า เดี๋ยวลูกนี้หนูปล่อยรหัส CF นะคะ ใครอยากได้ลูกที่โชว์นะคะ ส่งฟรีนะลูกค้า ใครอยากลุ้นเอง เอาลูกใหม่ไปได้เลยต่อเต่า 46เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกใหม่ต่อเต่า 46
ต่อเต่า 46 ลูกใหม่ 2,009อ่ะลูกค้า งานกิโลคะ80 หรือร้อย
80กิโล
80กิโลลูกค้าจ่ายแค่2,009นะคะ สวยจริงอ่ะ
แล้วผ้าสะอาดมาก
อืมไม่ เดี๋ยวหนีบก่อน
เนี่ยมีติดหูไปบางตัวนะแม่ ลูกรีวิวรหัสอะไรคะ
อ่า ปล่อยรหัสเลยนะลูกค้าลูกรีวิวนะคะ รอลิงหนึ่งสามรอลิงหนึ่งสามนะ ลูกค้าจ่ายสองพันเก้าจบส่งถึงหน้าบ้านจ้ะลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ
รอลิงหนึ่งสามนะ CF มาได้เลยจ้า
ลูกใหม่อะคะ
ลูกใหม่ต่อเต่าสี่ห้าค่ะพี่อ้อต่อเต่าสี่หก
ต่อเต่าสี่หกลูกใหม่นะลูกค้าสองพันเก้าเท่ากันนะคะ
ลูกรีวิวไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
รีวิวไปแล้วค่ะ
ลูกค้าสวยมาก
เดี๋ยวหนูโชว์ให้อีกลูกค้าโชว์ให้อีก ไซส์ดีแล้วแบบว่า ฝุ่นน้อย
Uniqlo ค่ะ
งานไหมพรมถ้าไม่ดีนะ ฝุ่นจะแบบโอ้โหเยอะเลยลูกค้าเพราะมันเก็บฝุ่นมาก แต่ว่างานค่อนข้างสะอาดเลยอะของ
อืม
YC เกาหลีอะแล้วราคามาดีมาก ถ้าอย่างเงี้ยเกรดอย่างเงี้ย จริง ๆมันควรจะสามพันห้าสามพันเก้าเนาะแต่โรงงานส่งมาราคาดีมาก หนูก็ขายราคาถูกนะลูกค้าตามราคาโรงงานเลย สวยจริง เปียเส้นใหญ่เยอะเหมือนกันนะ
เอาไป up ราคาได้ใช่ไหมคะบอส
พวกไหมพรมเส้นใหญ่ถักใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ผสมเยอะ พวกเปียขายได้เป็นร้อยร้อยอัพ
อืม
งานกำลังฮิตเลย
นี่ สวยมาก
นี่โคตรใหม่อ่ะ
แล้วดูสี สวยจึ้ง
นี่แล้วผ้าไม่คันนะแม่
ใช
ต่อ
ผ้าไม่
่
เต่าสี่หกค่ะ
คันนะ
ลุงใหม่ต่อเต่า 46 นะแม่ CF มาได้เลยจ้า
ไม่ได้ดูแบรนด์เลยโชว์อย่างเดียว
ราคาเพียง 2,900 บาทจ้า
ลูกค้าแล้วไซส์ดีมาก
นี่มันคมผัก
นี่
แล้วงานเกาหลี
สวย
เข้าใหม่มากๆเลย
ใช่ งานเกาหลีคือผ้าเขาใหม่มาก
เนี่ย พอพอ
เทนค
top 10
พอเป็
่ะ
ค่ะ
นคอเต่ามันก็ยังเป็นไหมพรมแบบไหมพรมร่องอ่ะอ่ะให้ดูใกล้ๆ
ดูดีอ่ะ
ให้ดูเนื้อใกล้ๆ
โอ้โห
ไหมพรมแบบไม่ค่อยตัวจ้อยเนาะ
ใช
จะเป็นแบบตัวแน่น
่
เนี่ย ตัวแน่น ๆตัว
ๆแบบตัว
ทำราคาหัวหัวซาร่าค่ะอันนี้
หนาๆทำราคาได้
ซาร่าค่ะ
อันนี้โคตรสวยเลยอ่ะ
สวยมาก
นี่ ลูกค้าดูผ้าแน่น ผ้าแน่น ไม่ค่อยมีตัวจ้อยๆ บางๆ
นี่ แบบนี้เลย
ถ้าใครอยากได้ลูกใหม่นะพี่ต่อเต่าสี่สี่หกได้เลย
ต่อต่อ 46 ได้เลยนะคะ 2,009 นะคะ
นี่มีทรงขอบค่ะแม่
ใช
ลูกค้า 80 กิโลนะ
่
ป้าย YC นะ ลูกค้าตัวนี้
ใช่
อ่ะ โอ้ยนี่ก็ถักสวยมาก เอามา
นี่ค่ะ สวยมาก
สวยจร
สิบลูกินี่ลงได้อีกไหมบอส
ง
อุ้ยเดี๋ยวต้องดูราคาก่อนนะ
ราคา
เพราะว่า
ตัวนี้มาถูกนะ
ขายไม่แพงชิดทุนมาก
จริงเหรอ
อืม
นี่อุ้ยตัวนี้งานผักอีกแล้วค่ะ
ประมาณกี่ตัวคะจำนวนตัว
ประมาณสอง
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าสองร้อยสักตีสักสองสามสองห้าเนาะ
ใช่
ใช่
สองห้าประมาณเนี้ยลูกค้า เอ้ยไม่ไม่ถึงดิ ประมาณสองต้นๆ เพราะว่ามันแปดสิบโล
อ่าใช่
อืม
รหัสลูกใหม่นะคะต่อเต่าสี่หกนะลูกค้าตัวนี้นะคะสองพันเก้าเดี๋ยวขอดูต้นทุนหน่อยสิ ตัดสิบลดได้อีกหรือเปล่านะ
นี่อันนี้แนวผ้าล่องจ้ะ นี่
คือผ้าล่องหนูเห็นเยอะมาก แล้วคือสวยมากๆ
พวกงานผ้าอุ้ยลูกค้าใครมาหาไหมพรมแบบว่าแขนยาว
อ่ะ
สามศูนย์หนึ่งเฮดเหรอ
ใช่สวยอ่ะ
ใช่
Rock and Roll สวยนะ
เออมันสวยนะเนี่ย
สวยมากสวย
ไหมพรมไวซีมันสวยหลายตัวเหมือนกันว่ะ
แล้วคือแบบทำถึงเวอร์
งานไหมพรมไวซีอ่ะ มันแบบว่าเน้นใหม่
ใช
โอ้โห
่
ผ้ามันจะค่อนข้างใหม่
ขายโคตรถูกอ่ะ
เช็คทุนแล้วดิ
อืม
ทุนแล้ว แต่มาเอาเหอะราคาแค่สองพันเก้าเองพี่
อุ้ยข้างล่าง
ราคาสองพันเก้าเอง
โอ้ยสวย น่ารัก
ลูกค้าบอกว่าต่อสามศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเอ็มได้
M ได้ค่ะพี่
ลูกค้าลดได้ร้อยหนึ่งนะ ถ้าตัดสิบลูกให้สองแปดนะคะ
อ๋อถ้าตัดสิบลูกให้ราคาสองแปดนะพี่ ตัดได้ตัดเอา
เอาล่ะ
ตัดได้ตัด
แม่ ราคาโคตรดี
ไม่ยังมีแบบนี้บ่อย
ราคาโคตรดีอุ้ยนี่ไม่พวกงานคอปีนคอสูงพี่ไม่ได้แหงะดูแบรนด์ให้เลย
เฮ้ยสวยว่ะ
งานสะอาดมาก
ๆจริงๆอ่ะมีแบรนด์นะแต่เราไม่ได้เปิด
บอก เนี่ย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยนะลูกค้า
ดู
สวยอ่ะ แก๊งสี
นี่
ดูดิ
เอาลอง
อลังการ กี่โลนะคะอันนี้แปดสิบ
แปดสิบกิโล
แปดสิบจ้ะ
จ้า
โลนะคะ ลูกค้า
อันนี้ลูกแปดสิบกิโล
อุ้ยดู
ของเด็กมีเปิดไหมคะ
ของเด็กวันนี้มีปะ
วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ list มาค่ะพี่
ส่วนใหญ่ของเกาหลีไม่
ตอน
ไม่ค่อยมีงานเด็กมา
ส่วนใหญ่ของเกาหลีจะไม่มีงานเด็ก ไม่ค่อยมีงานเด็กมาค่ะพี่
อ่ะ
ถ้างานเด็กแนะนำเป็นแบบงานสวยๆแพนด้าหรือว่าแบบงานงานญี่ปุ่นเลยก็ได้
ลูกใหม่มาเลย
อืม
อันนี้แม่ตัวนี้สวย
ถ้างานเด็กหนูจะแบบแนะนำเป็นงานแพนด้าค่ะ หรือว่างานญี่ปุ่นค่ะพี่
เอาอะไรต่อ
สามศูนย์หนึ่ง M
สามศูนย์หนึ่ง M
หรือว่าหรือว่าสามศูนย์หนึ่ง SS แขนสั้นไหม ได้หมดสามศูนย์หนึ่ง
ได้หมด
M ก็ได้ ยังไม่ได้เรียงไว้เลย
ได้หมดจ้ะ
เอา
อะไร
ต่อแว.